遠くを見てるその眼差しは心の中の声を聞いてる。まだ青い月を抱きしめて走り続ける君の強さがまた新しい扉を開く。すぐ開ける夜を照らし出せ。たとえ一人でも君のこと信じていたい。そんな瞬間にこの世界は動き出す。何を見つけてゆこう。心を吐き出してまたここで会えるよ。それが真実なら何を見つめていよう。この手を差し出して掴んだ現実を Let it go 信じよう。
ขอโทษนะคะ ก็อย่างที่พวกท่านรู้นั่นแหละ ฮะไม่เคยนึกเลยว่าจะต้องมาต่อสู้กับใครแบบนี้ แต่ว่า
พี่คะ พวกเราจำเป็นต้องป้องกันตัวเท่านั้น
รับมือ ตอนเสียงคร่ำครวญจากสาวพรหมจรรย์ Don't go alone
1 สัปดาห์ก่อน
นี่ตกลงไหมเล่าโกโจ
ไม่ได้หรอกเด็กอย่างแกยังไม่ถึงเวลาสักหน่อย
ว่าไงนะคนอย่างฉันนะกินได้ทุกอย่างแล้วแหละ ฉันขอดื่มด้วยสิเจ้ากะปะ
เอาชนะฉันให้ได้ก่อนสิ โอ้
ฮะ
สาวๆนี่
ไม่รู้ว่าจะขอบคุณพวกคุณยังไงดี ที่อุตส่าห์ช่วยพวกเราไว้แบบนี้ เน่พวกเธอเป็นพี่น้องกันเหรอ
ใช่แล้วจ้ะพวกเราน่ะเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากเลย แล้วพวกท่านล่ะคะ เป็นนักเดินทางใช่ไหมคะ
ครับ พวกเราน่ะกำลังเดินทางไกลกันอยู่นะครับ
แบบนี้ก็ต้องเจอเรื่องลำบากเยอะเลยสินะ
เรื่องลำบากน่ะไม่ค่อยมีหรอกจะมีก็แต่เรื่องของเจ้าโกคูนี่แหละครับที่ทำให้พวกเราลำบากได้มากที่สุดนะ
ถ้าพวกเจ้าไปเจอปีศาจเขาก็แย่เลยนะ พวกคุณรู้เรื่องแบบนี้ด้วย ที่เมืองนี้เขาเล่าลือกันมากแล้วก็เจอปีศาจบ่อยที่สุด ถ้างั้นพวกเราขอลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะ รักษาตัวด้วยนะ
ต้องขอขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย
ไปซะแล้ว
โกคูยายตัวเล็กน่ะจริงๆแล้วเหมาะกับนายดี
เฮ้ยบ้าน่าพูดอะไรของนายอ่ะชาติเนี้ยนะฉันไม่ขอลามกเหมือนนายหรอกไม่มีทางเด็ดขาด
แล้วนี่แกว่ายังไงนะอยากตายหรือไงเด็กบ้านี่
มีปัญญาก็เข้ามาได้
โอ้ยแกโดนแน่เจ้าลิง
มาเลยมาเลย
ใจเย็นๆกันสิครับ
ไปกันเถอะ
อะไรเรา
อย่าเลยครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะซันโซ เห็นทำท่าเครียดมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะ
แค่รู้สึกไม่ค่อยดีนิดหน่อยเท่านั้นน่ะ
เอ๊ะ ฮะ
ความรู้สึกเหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยนะ
แต่ว่า
อย่าคิดมากเลยนะ ยังไงมันก็ไม่เกี่ยวกับสาวๆเมื่อกี้หรอกนะโกคู
แบบนี้ยังว่าไม่เกี่ยวอีกไหม
นี่ มันอะไรกันเนี่ย
พวกโง่เอ้ย
ซันโซอันตรายครับ
อะไรอ่ะ
ซันโซ
ซันโซ
คราวนี้ยังจะบอกว่าไม่เกี่ยวอีกไหมล่ะฮะ
อยากจะพูดอะไรก็พูดไปสิฉันจะออกไปเดินเที่ยวเล่นในเมืองสักหน่อยก็แล้วกันนะ
รนหาที่เราไม่ว่า
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
โกโจ จะไปไหนตอนนี้ครับ
เอาเถอะนะเอาไว้เจอกันที่พักก็ได้นี่นะ
ฮะ
เราจะออกเดินทางตอนเช้ามืดพวกแกอย่ามาสายก็แล้วกัน
นี่แกทำอะไรของแกอยู่ ทำไมตอนที่มีโอกาสถึงไม่จัดการฆ่าเจ้าพวกนั้นไปซะ
แต่ท่านจะต้อง ไม่ทำร้ายพวกน้องๆของข้าตามที่ตกลงไว้
นี่แกกล้ามาต่อรองกับข้างั้นเหรอ
เปล่าค่ะข้าเพียงแต่
หรือว่าเจ้าอยากจะให้ข้าจัดการกับพวกน้องๆที่น่ารักของแกด้วยล่ะ ฮะ
ไหนสัญญากันไว้แล้วไง ไหนว่าจะไม่แตะต้องพวกน้องๆของข้ายังไงล่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็อย่าทำเป็นดีแต่ปาก ไม่ต้องกังวลไป เมื่อเจ้าจัดการฆ่าพวกซันโซนั่นแล้ว ข้าก็จะออกไปจากร่างของเจ้าตามสัญญาเอง แต่ตอนนี้พวกเจ้าทั้งสี่ต้องทำตามที่ข้าพูดเจ้าอยากช่วยน้องสาวเจ้าไม่ใช่เหรอถ้าอย่างนั้นก็ไปจัดการฆ่าเจ้าพวกนักบวชพวกนั้นอย่างที่พูดสิ <laughs>
โทฟ้านี่เฮ้ โกโจ ไปดริงกันมะ
เอาสิไปดิ้งกันนะ
ต้องขอโทษจริงๆเลยนะคะ หนักหรือเปล่าคะ คือว่า
อ๋อไม่ครับแค่นี้ไม่รู้สึกหรอกครับให้พวกเราช่วยเถอะนะครับ เนอะโกคู
พูดมากไปแล้ว
ไม่เป็นไรนะโกคู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้ชิว
ๆจริงๆนะ
ก็นะ
<laughs> มือขึ้นครับมือขึ้น วันนี้คงไม่มีใครดวงดีเท่าฉันแล้วละมั้งเนี่ย
ดวงดีจังเลยนะ
อาจจะจริงอย่างที่พูดก็ได้นะเพราะว่าวันนี้ฉันมีนางกวักมาด้วยนี่นา นะ
อย่าหนีนะ
นั่นอะไรนะ
ไหนเหรอ
ว้ายโดนอำซะแล้วคนโง่นายนี่เชื่อคนง่ายจริงๆเลยนะ
พูดขนาดนี้เหรอหยุดนะ
<laughs> แบบนี้แล้วก็ชนะแน่
ชนะชัวร์แน่
ๆอะ ชนะแน่หรือเปล่าตานี้ก็ยังไม่รู้หรอกนะเอ้า
โอ้ย โอ้โห โถ่เอ้ย
อร่อยอร่อย ขออนุญาตนะคะ คือว่าพวกเราได้ยินมาว่าบังเอิญได้พักที่เดียวกับท่านซันโซนะคะ
แล้วมีธุระอะไรไม่ทราบ
วันนี้พวกเราต้องทำให้ท่านลำบากมามาก ข้าก็เลยเอาเครื่องดื่มมาให้เป็นการตอบแทนนะคะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ คือว่าที่จริงแล้ว
มาดื่มด้วยกันไหมล่ะครับ
เอ๊ะ
โชฟา เหล้ารสดีนะครับนี่ครับ
ค่ะ
เฉินฟา เธอกลับไปซะเถอะ ผู้หญิงที่รู้สึกแบบนั้นฉันไม่อยากจะทำร้ายเขาหรอกนะ
โกโจ ท่านคงมีอะไรที่อยากจะบอกข้าละสิ
ทำไมพวกเจ้าถึงเข้ามายุ่งกับพวกเรา ข้าไม่รู้ว่าพวกเจ้าต้องการอะไรหรอก แต่อยากให้พวกเจ้าไปซะดีกว่า พรุ่งนี้พวกข้าต้องเดินทางตั้งแต่เช้ามืด แล้วข้าเองก็ไม่อยากเห็นหน้าพวกเจ้าเป็นครั้งที่สอง
ท่านซันโซคะ ท่านพูดอะไรข้าไม่เห็นเข้าใจเลย ข้ารู้ว่าข้าเองไม่ได้มีธุระอะไรทั้งนั้น และข้าเองก็ไม่ได้คิดที่จะไปขวางทางท่าน แต่ว่าตอนนี้ข้าเองไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง
เรื่องนี้เจ้าลองคิดดูเองสิ เส้นทางที่เจ้าเลือก ไม่มีใครมาบังคับได้หรอกนะ
ใช่แล้วล่ะนะ ใช่แล้วล่ะนะ ท่านซันโซคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ท่านซันโซ ข้ามีเรื่องจะขอร้อง ถ้าหากว่าทางที่ข้าเลือกเป็นสิ่งที่ผิด ไม่สิ อย่าไปใส่ใจเลย
ชูฟา
ไอ้บ้าเนี่ยกล้าหักหลังข้าอย่างนั้นเหรอ แกจะต้องไม่สิน้องๆของแกจะต้องทรมานด้วย
ข้าจะรักษาสัญญา ข้าจะจัดการพวกนั้นเอง
ท่านพี่คะ ข้าคิดว่า ข้าว่า คนพวกนั้นไม่ใช่คนเลวหรอกนะคะ
นอกจากนี้
นอกจากนั้นข้ากับคนคนนั้นก็
ถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงดีล่ะ พวกเราเองก็ไม่มีทางเลือกนี่ ข้าเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน แต่ว่าถ้าน้องสาวอย่างเราไม่เข้าไปยุ่งแล้วก็ ท่านพี่คะ
ไม่แน่ว่าคนพวกนั้น อาจจะช่วยพี่ชูฟาของเราได้ก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าพูดไปแล้วพวกเขาจะเชื่อเราหรือเปล่าเรื่องพวกนั้นไม่เกี่ยวกันหรอกนะ ไม่ใช่เพราะว่า ตอนนั้นพี่ชูฟาช่วยพวกเราไว้เหรอคะเพราะฉะนั้นน่ะพวกเรา ซึ่งเป็นน้องสาวก็ต้องช่วยเหลือพี่ของเรา
พี่อยากให้พวกเธอหนีไปซะ ลืมเรื่องของพี่แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่สิ จงเลือกทางเดินของตัวเอง
ท่านพี่คะ
ไปได้แล้วโกคู
อ๋ออ๋อ
อ๋อคนคนนั้น
ฮินโจซันโซ เราจะมารับชีวิตของท่าน
ถ้าอย่างนั้นนี่ก็คือคำตอบของเธอสินะ
ไม่หรอกของพวกเราต่างหากล่ะ
อ๋อ
ทำไมพวกเธอถึงได้มาอยู่ที่นี่
ขอโทษนะคะท่านพี่
จะบอกให้ว่านี่ก็คือทางที่พวกเราเลือกด้วยเหมือนกัน อะไรกันเนี่ยทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยเล่า รับมือ
ฮะ
ตกลงว่าเลือกแบบนี้ใช่ไหม
เย้ ทำไมอ่ะ ทำไมพวกเราจะต้องมาสู้กันเองแบบนี้ด้วยเล่า
ตายซะเถอะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ว่าแล้วเชียว
ผู้ที่อยู่บนไหล่เธอ
ฮะ เรื่องเป็นแบบนี้นี่เอง
ไม่เห็นจะรู้เรื่องนี่มันหมายความว่ายังไงกันเล่า
ผู้หญิงคนนี้น่ะอยู่ได้เพราะพลังของเจ้านั่นครับ แต่ว่ามันจะคอยกินพลังของผู้หญิงคนนี้ไปเรื่อยๆ
ถ้างั้น เราก็ช่วยเธอไม่ได้แล้วอย่างนั้นเหรอฮะ
ไม่มีประโยชน์ครับ ใครก็ตามที่ถูกเจ้านี่สิง เท่ากับว่าชีวิตของคนคนนั้นได้ตายไปแล้ว นอกจากนี้ ถึงแม้ว่าพวกเราจะจัดการกับมันได้เธอก็จะต้องตายไปเหมือนกันนะครับ
ถ้างั้น ท่านพี่ก็
ไม่จริงใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นตายซะเถอะ เจ้าจะได้ไม่ไปทำร้ายน้องค่ะ
ท่านพี่คะ
คิดว่าแกจะทำได้งั้นเหรอพวกแกทุกคนนะถูกข้าสิงไว้หมดแล้ว
จะบ้าเอ้ย
อย่าทำอะไรโง่ๆดีกว่าจงเชื่อฟังทำตามคำสั่งข้าซะแล้วชีวิตของพวกเจ้าจะยืนยาวต่อไป
ว่ายังไงนะ
โซฟา
ว่าแล้วเชียวผู้หญิงผู้นี้ก็ถูกครอบงำแล้วเหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> พวกแกพี่น้องจะต้องเชื่อฟังคำสั่งของข้าเท่านั้น
ไอ้บ้าเอ้ยฉันไม่ให้อภัยแกแน่
ถ้าอย่างนั้นแกไม่ร้ายต่อไปก็แล้วกัน แต่ว่าแกกล้าทำร้ายผู้หญิงผู้นี้หรือไง
ฮะ
จัดการมัน
เฮ้ย
โกคูทำไมไม่โต้ตอบไปล่ะครับ
แต่ว่าฉันทำร้ายโทฟางไม่ลงนี่นา
โกคู
ถ้าแกฆ่าข้าผู้หญิงผู้นี้ก็จะตายไปด้วยไม่มีประโยชน์หรอกนะ ถ้างั้นพวกแกมาให้ข้าฆ่าซะดีกว่า
ท่านซันโซข้ามีเรื่องจะขอร้อง ถ้าหากว่าทางที่ข้าเลือกเป็นสิ่งที่ผิดแล้วก็
จะเอาอย่างนั้นก็ได้นะ
ว่าไงนะ
อนมะนิอาซึเมล มนต์สวรรค์สยบมาร ให้มันจบแค่นี้เถอะ
อย่านะ
ไม่ได้นะท่านโซ
ปล่อยมือเดี๋ยวนี้โกคู
ไม่ปล่อย
ก็บอกว่าให้ปล่อยมือไงเล่า
ไม่ยอมปล่อยหรอก ยังไงก็ไม่ปล่อยเด็ดขาดเพราะว่านั่นน่ะคือชูฟ้านะ แล้วก็ยังเชนฟ้าแล้วก็โชฟ้าแล้วยังมีโทฟ้าอีกด้วย ทำไมเล่า ทำไมกันเล่าเซนโซ
ปล่อยมือเดี๋ยวนี้ โกคู
โกคู
นี่แหละคือทางที่พวกเธอเลือก
ฮะ พวกเราไม่เสียใจ ที่เลือกแบบนี้หรอกค่ะ
ขอบคุณมากนะ
そう人が良さそうな顔でやってくる。突然の悲劇も疑うことはなく嘆くことせず黙ったままで上を見上げるんだ。どんなありふれたしも演じ続ける。夢とか希望とか夢にさ、きっと誰にっても同じことだろう。 You must fight against yourself. There's ourselves and the new day comes. Repeating just one chance about I from the influences. You'll never answer to the limit. Go forward now. 張り詰めたプレッシャー、隣り合わせで誰にだって素敵に笑う。きっと誰にとっても同じことだろう。 You must fight against yourself.
นี่ซันโซ นายตั้งใจจะทำอะไรกันแน่เนี่ย ทำไมถึงได้มาทางนี้อ่ะนี่มันใช่ทางลัดแน่เหรอ แบบนี้ฉันว่ามันไม่ใช่แล้วนะ เอ้า นี่มันอะไรเนี่ย ร่างฉันกำลังจะโดนดูดลงไปแล้ว นี่ ช่วยฉันด้วยเด้ ตอนต่อไปของไซยูกิ พบกับตอนกับดักสายดูด อย่าพลาดกันนะครับ